สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้จะพามาชมการ ปรับปรุงถนนนะครับถนนแอสฟัลต์นะครับ ของเทศบาลบ้านกรวดปัญญาวัฒน์ครับเส้นจากเนี่ยครับใกล้ๆบ้านโคกเบงเนี่ยครับตรงใกล้ๆดอน เขาเรียกห้วยห้วยอารางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เนี่ยครับทำไมเสร็จเรียบร้อยครับตีเส้นจราจร ชัดเจนนะครับถนนเส้นนี้แต่ก่อนก็ ลำบากนะครับ เพราะว่าขรุขระแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ทั่วไปหมดเลยนะครับ เอ่อเป็นเส้นที่สามารถที่จะลัดนะครับให้สั้นลงนะครับจากบ้านกรวดไปหนองแม่งามไป หานทรายนะครับ ที่ท่านกำลังเห็นในขณะนี้นะครับดูครับมี รถของเจ้าหน้าที่นะครับรถของเทศบาลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตีไฟมานะครับ อ๋อนี่รถของ <laughs> ตำรวจนะครับรถของ สายตรวจยานยนต์นะครับ ก็เป็นเส้นที่ลำบากนะครับเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ วันนี้ได้รับการแก้ไขสวยงามนะครับ โดยเทศบาลบ้านกรวดปัญญวัฒน์นะครับ เข้ามาจัดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับโดยประสานงาน กับ หน่วยงานอื่นนะครับเท่าที่ทราบเนี่ยไม่ไม่ได้ใช้งบประมาณของทางเทศบาลนะครับ การประสานงานโดยท่านนายกนะครับเทศมนตรี บ้านกรวดปัญญวัฒน์นะครับก็ ทำให้สะดวกสบายในการเดินทางนะครับคล่องตัว แล้วก็เกิดความปลอดภัยต่อผู้ใช้เส้นทางทุกคนนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของโค้งบ้านตาอีนะครับโค้งตรง หนองพระองค์นะครับ ก็ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับตรงนี้นะครับคือจุดที่เป็นหลุมเป็นบ่อมากที่สุดนะครับ ตอนนี้เรียบเนียนนะครับขับเนี่ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับ นะครับก่อนจะถึง แยกประปาของบ้านตาอีนะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะครับที่ทำให้ถนนเส้นนี้นะครับได้รับการแก้ไข แล้วก็เป็น กุศลกับผู้ที่สัญจรไปมานะครับ เนี่ยครับแยกประปานะครับอันนี้ผมมาจากหนองตะเคียนนะครับเส้นหนองตะเคียน โอ้นะครับกำลังเจอเจ้าหน้าที่กำลังเก็บงาน งานสีงานตีเส้นจราจรนะครับ เนี่ยครับ กำลังทำอยู่พอดีนะครับก็ น่าจะเป็นงวดสุดท้ายแล้วล่ะครับตรงเส้นสี่แยกบ้านตาอีนะครับ ครับนี่เป็นความเปลี่ยนแปลงใหม่ที่ บ้านเมืองเรา ที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับต้องขอบคุณที่ช่วยกันดูแลนะครับ เนี่ยครับกำลังตีเส้นจราจร น่าจะเป็นงาน ท้ายๆแล้วนะครับ สิ้นสุดตรงนี้ก็น่าจะเปิดใช้งานได้ตามปกติสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยครับสี่แยกตาอีก็จะ การจราจรค่อนข้างจะ คับคั่งอยู่นะครับ ถ้ารับการแก้ไขก็น่าจะ ทำให้ดูดีขึ้นและก็ปลอดภัยขึ้นครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ